แล้วดื้อทำไมล่ะ ตัวเองเสียใจได้คนอื่นไม่เสียใจเหรอ ฮะ
หนูเสียใจแม่ตีหนู
น้องบุญ น้องบุญผิดหรือเปล่าล่ะ ผิดใช่ไหม อ่าน้องบุญก็ยอมรับผิดแล้วไงแล้วเสียใจทำไม ฮะ
รักแม่
แม่ก็รักปูน
หนูไม่อยากหนูเสียใจ
หืม
แม่ตีหนู
แล้วน้องบุญทำผิดหรือเปล่าครับ น้องบุญทำผิดเปล่าบอกแม่ก่อน
หนูไม่ทำไม่ผิดเลย
ทำไมจะไม่ทำอะไรผิด
เจ็บมาก
ทำอะไร น้องปุณยอมรับผิดเปล่าล่ะ
หนูไม่ทำอะไรผิดเลย
ทำไมจะไม่ทำอะไรผิด
รักแม่
ไม่ทำอะไรผิดแล้วแม่จะตีทำไม
เจ็บมาก
ขอโทษก่อน ฮะ
ขอโทษ
ขอโทษเพราะๆสวยๆ
ขอโทษ
ขอโทษแบบนี้เหรอ น้องปุณทำผิดเปล่าเราบอกแม่ก่อน
ทำผิด